ใช้เวลาเดินเข้าบ้านนะคะ ใช้เวลาประมาณ 19 นาทีนะคะ ถ้านั่งรถจากสถานี พอยเซนที่รัฐถ่ายบ่อยๆนะคะ ถ้านั่งรถเมล์ก็ใช้เวลา 3 นาทีค่ะ เพราะว่ามันเป็น 3 ป้ายรถเมล์นะคะ ถ้าเด็กวัยรุ่นเดิน ถ้าลูกชายเดินเขาก็เดินแค่ 7 นาที แต่รัฐเดินประมาณเกือบ 20 นาทีอะค่ะ เพราะเราเดินช้าแล้วก็ขาเราก็สั้นด้วยเนาะ ไม่เหมือนเด็กวัยรุ่น เด็กวัยรุ่นเขาขายาวนะ เวลาตกรถแบบเนี้ย ถ้าลูกชายอยู่บ้านก็มารับได้นะคะ แต่นี่เขาไปหาเพื่อน รู้สึกจะไปที่ดอร์ทมุนด์ถ้าตีรถกลับมาก็ใช้เวลานานแล้วก็รอนาน แต่ถ้าให้สามีมารับก็ไม่ได้นะคะ เพราะว่าเลิกงานแล้วสามีก็ดื่มเบียร์ไปแล้วนะคะ ถ้าดื่มเบียร์แล้วก็ขับรถไม่ได้นะคะ ที่เยอรมัน ถ้าขับแล้วเขาก็โดนยึดใบขับขี่อย่างเงี้ย ก็เป็นเรื่องเลยนะคะ เพราะว่ากฎหมายเกี่ยวกับรถที่เยอรมันเขาแรงมากนะคะ ก็ไม่เป็นไรเราก็เดินเข้าบ้าน